ให้เสียงภาษาไทยโดยปลากระป๋องเดือด สวัสดีครับผู้ชมครับมาพบกับการแข่งขันฟุตบอลอบตครับแต่ว่าลูกนี้อ้าว <laughs> รับบอลเข้าเส้นประตูซะงั้นครับเดี๋ยวดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับนี่เป็นการแข่งขันฟุตบอลอบตหนองไข่งูเหลืองครับ เสื้อสีเหลืองนะฮะผู้รักษาประตูเสื้อสีแดงนี่กำลังจะรับลูกเตะมุมครับ ทีมตรงข้ามเตะบอลเข้ามาลูกนี้รับอ่าสุดยอดครับรับแล้วไงอ้าวบอลโอ้โหอ้อมเสาไปซะงั้นครับตะข่ายไม่มีเส้นไม่มีครับเดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งครับ เปิดมุมเข้ามาลูกนี้ครับจังหวะผู้รักษาประตูรับครับรับรับแม่แล้วบอกให้เพื่อนรีบไปเลยฮะ และก็โอ้โห ตามกฎนี้น่าจะเป็นประตูเรียบร้อยครับแต่ว่าอบตหนองไข่น้ำนั้นไม่มีเส้นไม่มีงบไม่มีตะข่ายครับ ดูอีกครั้งครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับลูกนี้รับสวยจริงๆครับแม่ต้องบอกว่า super save จริงๆเลยครับรับและอ้อมเสาไปเลยครับอย่างนี้ก็มีด้วยครับ <laughs>